ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ คุณแม่ใส่แว่นตาขาเดียวค่ะ วันนี้คุณแม่โปรค่ะ โปรผ้าราคาพันหกมาโปรราคาทุนพันห้านะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ค่ะ เป็นสีฟ้าใสค่ะ เป็นลายประตูวังนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
มันกินมาเลยที่ยากเลย มันที่เขาแล้วหวาน
ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ผืนนี้ก็ พื้นผ้าเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวตองแก่นะคะ ดอกลาวดีค่ะ ขอล้อมดอกลาวดีนะคะ
ที่ยากใช่ก็มี
หนึ่งพันห้าร้อยบาทสามตะกอทอมือค่ะ เส้นยืนเป็นไหมจุนค่ะ เส้นพุ่งเป็นไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ขอล้อมดอกลาวดีนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทราคาโปรโมชั่นค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลายดาวล้อมเดือนค่ะ ค่ะดาวล้อมเดือนพื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าแดงเม็ดมะขามดาวล้อมเดือนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันสามหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายดอกกระเจียวนะคะเบอร์หกหมายเลขหกค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะลายดอกกระเจียวค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นค่ะ ค่ะผ้าหลุดจำนำนะคะคุณแม่มาโปรต้นทุนค่ะโปรหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมนะคะค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเหมาะสมค่ะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะค่ะไปเป็นของขวัญวันไหว้วันเกษียณก็ดูดีนะคะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะนี่ก็ลายประตูวังสีฟ้าใสค่ะ ค่ะเป็นวันศุกร์ใส่วันศุกร์ก็พอดีสวยงามค่ะใส่ออกงานบุญก็เลิศหรูดูเด่นค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ลายค่ะสีม่วงชมพูค่ะเป็นลายต้นสนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายนี้ค่ะ เขาเรียกว่า ดอกมะเขือนะคะขั้นช่องทางน้ำไหลดอกมะเขือค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะนี่ก็มีขอขั้นนะคะไอมีขั้นนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นค่ะหมี่ขั้นคล้ายๆหมี่โฮนนั่นแหละค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะดูบริวารของคุณแม่นะคะ ค่ะถ้าคุณแม่ถ่ายคลิปทีใดก็บริวารของคุณแม่ช่วยค่ะ ค่ะช่วยขายของค่ะคุณ ค่ะบริวารของคุณแม่ช่วยขายของนะคะจุ๊บเจี๊ยบจุ๊บเจี๊ยบค่ะบ้านของคุณแม่มีนกเยอะค่ะเป็นธรรมชาติค่ะ ค่ะมันอยู่ข้างนอกหมู่บ้านค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ค่ะ สีเขาเรียกว่า สีอันนี้นะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ผืนนี้ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นสีไพรค่ะ เขียวไพรนะคะ สวยนะคะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ เป็น ค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอไอเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะท้ายเนี่ยค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ